ถวายเงินเป็นสังฆทานผิดบาปหรือไม่ครับ ก็ถวายได้ไม่บาปอะไร ถวายเป็นสังฆทานได้ก็วัดก็ดูแลไปแต่พระรับเองไม่ได้นะ เป็นแก้วพลาสติกใช่ไหมเป็นแก้วเซรามิกจ้า แก้วเซรามิกจ้าไม่ใช่แก้วพลาสติกจ้า หนังสือเป็นบทสวดหรือเรื่องเล่าคะ เรื่องที่กูสอนมึงทุกวันเนี่ย ขอบคุณทุกคนจ้า แก้วนี่รอกันมานานเกินการมากกว่าจะได้มาถึงจุดนี้ อย่าลืมซื้อแก้วนะจ๊ะแก้วมันจะหมดเร็วมากนะ พรุ่งนี้ก็มีคนมารอซื้อกูที่บ้านอีกนะ เดี๋ยวมันหมดพวกมึงซื้อไม่ทันกูไม่รู้ด้วยนะ แก้วธรรมดากล่องกระดาษธรรมดาก็คือแก้วแบบนี้ กล่องกระดาษพรีเมียม VIP กล่องแบบนี้ ถ้ากล่องกระดาษธรรมดาเป็นแบบนี้1ใบ250ถ้ากล่องพรีเมียม VIP จะใหญ่ขึ้นใบเดียวเหมือนกันแต่จะบรรจุแบบนี้พรีเมียม แต่ถ้าเป็นพรีเมียม VIP กล่องจะเป็นแบบนี้ นี่กล่องจะเป็นกล่องใหญ่เติ้งเลย ใหญ่กว่ากล่องนี้อีกใหญ่กว่ากล่องนี้เพราะบรรจุ2ใบก็คือด้านหน้า บรรจุ2ใบไปเป็นของขวัญเหมาะมากนะทุกคน ทุกอย่างดี VIP หมดพรีเมียมเพราะนั้นมี3ไซส์ไซส์เล็กสุด กล่องนะแก้วเท่ากันหมด อันนี้250ถ้าเป็นกล่องใหญ่ขึ้นแก้วเท่ากันไดคัสสวยงามเปิดออกมาโชว์สวยเลย250ถ้าเป็นกล่องใหญ่พรีเมียม VIP สุดๆ2ใบพร้อมกัน2ลายก็จะ650กดซื้อในตะกร้าได้เลยจ้า สั่งไปแล้วแต่กลัวขนส่งทำแตกทำแตกก็เคมแค่นั้นเองไม่ใช่ปัญหา ตะกร้า6คละแต่ไม่เอาปลาร้าได้ไหมครับไม่ได้จ้ะถ้า6กระปุกคละต้องเอาปลาร้าไปด้วย เปลี่ยนไม่ได้จ้ะเพราะมันจะสั่งตามออเดอร์ เราสั่งไปแล้วลองกินดูปลาร้าอร่อยลองกินดู โค้ดส่วนลดน่าจะมาตอนทุ่มหนึ่งจ้ะ รสชาติไหนอร่อยสุดอร่อยทุกรสชาติมันอยู่ที่เรา ว่าเรากินรสชาติไหนแล้วอันไหนอร่อยถูกปาก บางคนบอกแมงดา บางคนบอกปลาร้าเพราะฉะนั้นอาจารย์จะมาตัดสินแทนไม่ได้ว่าอันไหนอร่อยมากกว่ากันตอบไม่ได้ ช่องจริงจ้า หนังสือมีขายตลอดขายจนกว่าจะหมดจ้า สั่งได้จ้า ทุกคนอย่าลืมซื้อนะของจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำจ้าสับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งสับปะรดอบแห้งกับมะม่วงอบแห้งมี3รสชาตินะพริกเกลือ original กะปิพริกเกลือ original กะปิ3รสชาติ แล้วก็แก้วกระโถน3แบบ3แบบแบบกล่องธรรมดาบรรจุ1ใบแบบกล่องมีหูหิ้วมีเชือกหิ้วกล่องใหญ่ขึ้นอันนี้ จะเป็น แบบกล่องใหญ่ขึ้นมาอีกไดคัตหน้าตาแบบนี้และกล่องใหญ่สุดอันนี้350กล่องใหญ่สุด650มี2แบบ2ใบ ทุกกล่องมีช้อนยกเว้นกล่องนี้นะกล่องนี้ไม่มีช้อนกล่องนี้ต้องไปสุ่มเอาว่ามีหรือไม่มี ใช่จะบีไลนั่งกับลายยืน ช่องวีรชนวี คนรักดีแต่งเพลงให้อาจารย์เห็นแล้ว มีคนส่งมาให้ดูอยู่เห็นแล้ว แต่ยังไม่ได้ฟังจริงจังว่าเพลงเกี่ยวกับอะไร ผมนั่งสมาธิแต่พยายาม ยังไงมันก็ยังไม่เลิกลมหายใจ ต้องคุมลมหายใจตลอดยังไงครับ ไม่เข้าใจแล้วมึงจะไปคุมมันทำไมอ่ะหน้าที่มึงแค่รู้เฉยๆจะไปคุมมันทำไมอ่ะคุมเพื่อ ใครก็สอนให้มึงคุมลมหายใจให้มึงรู้เฉยๆว่าสั้นหรือยาวจะสั้นก็รู้ว่าสั้นจะยาวก็รู้ว่ายาวรู้ว่ากำลังหายใจเข้าหรือหายใจออกอยู่ รู้อย่างเดียวไม่ต้องไปสนใจอย่างอื่นหน้าที่คือรู้ไม่ใช่ไปบังคับ กล่องเดียวมีช้อนใช่ถ้าเป็นกล่องแบบมีเชือก กล่อง350จะมีช้อน ผมนึกถึงผีกลัวมากทั้งที่รู้ว่าไม่มีแต่ก็อดนึกไม่ได้ ก็เลิกนึก กรุณาอยากพิมพ์ซ้ำนะจ๊ะถ้าพิมพ์ซ้ำไม่เลิกกูเป้วมึงนะกูบอกก่อน250ไม่มีช้อนใช่ไหมใช่250ไม่มีช้อนแต่บางกล่องมี ถือซะว่าเป็นกล่องจุ่ม ไปสุ่มเอาว่าได้หรือไม่ได้ เฮ้ยทำไมจู่ๆง่วงวะเนี่ย สงสัยร้อนทั้งวันมั้งวันนี้ ซื้อหนังสือแล้วลายเซ็นไว้ไม่ได้จ้ะลายเซ็นต้องเอามาเซ็นเองอาจารย์ไม่เซ็นไปให้ต้องเอามาเซ็นเอง ฮัลโหล เบสเอาของมาวันนี้เลยได้ไหม ของขายอ่ะใช่ อ๋อเพราะว่าไม่งั้นพรุ่งนี้มากว่าของจะมามันสายเกินไป ก็แล้วมีหมูไหม ไม่เป็นไรไม่ต้อง ก็ไม่ต้องเอามาขายแค่นั้นเอาอย่างอื่นมาอย่างเดียวปกติเขาเอาน้ำพริกมาทีละกี่กระปุก งั้นเอามาอย่างละ30พอ ถ้าไม่พอเดี๋ยวค่อยสั่งไปใหม่ เอามาช้อนน้ำพริกอย่างเอามาเฉพาะน้ำพริกอย่างละ30แล้วก็ผลไม้อบแห้งอ่ะ ผลไม้อบแห้งเอามาแค่อย่างละ10ก็พอแล้วปกติผลไม้อบแห้งเอามาอย่างเท่าไหร่ อย่างละ10พอแล้ว แล้วก็ เอาแก้ว กระโถนตัดสต็อกมาให้อาจารย์หน่อย แก้วกระโถน แก้วกระโถน เอาแก้วกระโถนมาอย่างละ50ก็ได้ มันเยอะไปไหมอย่างละ50เอ้ยไม่พูดผิดอันที่เป็นเดี่ยวอ่ะเอามาอย่างละ50ยืนนั่งยืน50นั่ง50ลังหนึ่งมาเท่าไหร่ อ๋อข้างนั้นเอามา2ลังจบ อย่างละ2ลังแล้วก็ที่เป็นแบบเชือกอ่ะ มันกล่องหนึ่งมีกี่อัน งั้นก็เอามา3ลัง4ลังโอเคเอามา4ลัง แล้วก็แบบ box set มันมี box set มี6อันเอามา1 2 3 4เหมือนกัน ใช่ทำใบตัดสต็อกมาด้วยนะเบสเพราะว่าอาจารย์ต้องดึงออกจาก TikTok โอเคขอบคุณมากจ้ะ ทุกคนอย่าลืมซื้อของในตะกร้านะจ๊ะ น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่าปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำจ้าสับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งหมูทอดแดดเดียวทอดพร้อมรับประทานกดในตะกร้านะจ๊ะแก้วกระโถน3ขนาด3 แบบแบบที่1กล่องธรรมดา250แบบที่2กล่องพรีเมียม350แบบกล่องแดงพรีเมียมแบบนี้นะ แล้วก็แบบที่3แบบ2แก้วพร้อมกันกล่องพรีเมียม VIP 650กดซื้อในตะกร้าได้เลยจ้ะทุกคน หนูเป็นซึมเศร้ากำลังเข้าศาสนาคริสต์แต่ไม่เข้าใจถึงแก่นแท้ของศาสนาคริสต์เลยควรเปลี่ยนไหมคะ ก็แล้วแต่มึงอ่ะ มันแล้วแต่มึงอ่ะ วันเสาร์น้อยกว่าวันอาทิตย์ก็ไม่เป็นไรเหลือก็เอาของวันเสาร์นี่แหละ ถ้าวันเสาร์ขายหมด ก็หมดวันอาทิตย์ก็ของเหลืออยู่ก็เอามาขายวันอาทิตย์เพราะของมันขายได้อยู่แล้วไม่เป็นปัญหา ไม่หมดก็ส่งคืน ทุกคนอย่าลืมกดซื้อของในตะกร้านะจ๊ะ น้ำพริกมีให้ชิมก่อนได้ไหมคะมีให้ชิมก่อนไหมคะมีจ้ามาชิมที่บ้านกูสิ ทำไมการที่มึงจะชิมอะไรกูต้องส่งไปให้มึงแดกที่บ้านเหรอ มึงเป็นพ่อเป็นแม่กูเหรอ กูต้องเอาใจมึงขนาดนั้นมึงเป็นใครอ่ะ ฮะ มึงชิมได้มาชิมได้มาชิมที่บ้านกูเนี่ยเขาก็ชิมกันเวลาใครมาบ้านกูก็ชิมน้ำพริกกูได้ แต่ได้จะกูไปเคไปถึงบ้านมึงมึงไม่ใช่คนพ่อคนแม่กูกูไม่ทำหรอก ถามอะไรโง่ๆ อย่าลืมซื้อของในตะกร้านะจ๊ะทุกคน สั่งของเมื่อวานส่งของวันไหนส่งของวันนี้จ้ะสั่งของวันนี้ส่งของพรุ่งนี้ สาธุ อาจารย์เอาจิตส่งออกนอกตัวเองเก่งมากเลยครับขอบคุณมากเลยจ้า ขอบคุณที่บอกนะจ๊ะ เหมือนมีญาณอย่างรู้ คนนี้น่าจะได้บุพเพนุวาสานุสยานจุตูปปาตญาณอาสวัคยญาณ คนนี้น่าจะมีญาณอย่างรู้ใจคนอื่นได้ถึงได้รู้ว่าเขาส่งออกหรือไม่ออก เก่งมากเลยจะตบมือให้จ้า อย่าพิมพ์ซ้ำนะจ๊ะพิมพ์ซ้ำกูถีบออกนะจ๊ะกูบอกก่อนนะ การด่าพ่อแม่ การด่าถึงพ่อแม่เป็นเรื่องที่ควรสรรเสริญหรือเปล่าครับสำหรับคนที่นำธรรมะพุทธเจ้ากูไม่ได้ด่าพ่อแม่มัน กูด่าพ่อแม่มันตอนไหน มีสักคำหรือยังที่กูด่าพ่อแม่มันอ่ะตอบกูหน่อย คำไหนที่กูด่าพ่อด่าแม่มัน พูด คำไหน กูบอกว่าไม่ใช่โพดพ่อโพดแม่กู กูด่าพ่อแม่มันตอนไหน อ่ะพูดมาสิ ไปแคปมาว่ากูด่าพ่อแม่มันตอนไหนไปบอกมาไปเอามา อย่าใส่ร้ายป้ายสีคนอื่น ถ้ามึงมีคุณธรรมมากนัก ก็ช่วยกรุณาอย่าใส่ร้ายป้ายสีชาวบ้าน ด้วยคำชั่วๆของมึง ไม่พอใจใส่หัวออกไปไม่ต้องมานั่งฟัง อย่าเดือดร้อนแทนชาวบ้านทั้งที่ชาวบ้านเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรกู กูไม่ได้ว่ามึงแต่เดือดร้อน สงบปากสงบคำมึงไว้หน่อย กูไม่ได้ด่ามึง อย่าเดือดร้อนอย่าสารแหน่ แต่แม่อยู่กับพี่ชายเขาเลยจัดการเรื่องงานศพทั้งหมดผมมาทีหลังก็เลยต้องเอออตามเขาไป คือเรื่องอะไรวะ สมาธิช่วยเลิกเหล้าได้ไหมก็ลองทำดูสิเดี๋ยวจะรู้ว่าเลิกได้หรือเปล่าอยากรู้ลองเลย ที่พระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าเจริญอิทธิบาทสี่จะอยู่ได้ตลอด ก็อยู่ได้ตลอดนะตลอดอะไรล่ะ ตลอดกัปของพระองค์อาจจะหมายถึงว่ากัปที่มีอายุของกัปนี้คือมีอายุ80มีอายุ100ปี คือกัปเนี้ยมนุษย์มีอายุ100ปีไงคำว่าตลอดกัปของพระองค์หมายความว่าอยู่ถึง100ปีก็ได้ไง ไม่ใช่อยู่ไปตลอดใครจะไปอยู่ได้ตลอดล่ะ มันเป็นของที่เป็นไปไม่ได้ อย่าลืมช่วยกันอุดหนุนสินค้าในตะกร้านะจ๊ะทุกคน น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำสับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งหมูทอดแดดเดียวทอดพร้อมแล้ว หมูทอดแดดเดียวทอดแล้วพร้อมทานนะจ๊ะทุกคนแล้วก็แก้วกระโถนคนตื่นธรรมแก้วกระโถนคนตื่นธรรม แบบ box set กดซื้อในตะกร้าได้เลยจ้ะ มี3แบบให้เลือก คนที่ป่วยใส่เครื่องช่วยหายใจจิตเขาไปอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นแหละมันจะไปอยู่ตรงไหนล่ะ ถ้าไม่อยู่แล้วมันก็ตายแล้วสิ แค่สมองมันไม่สั่งงานแค่นั้นเองก็เหมือนคนหลับไปอะนะ ทำบุญแบบไหนถึงจะส่งผลต่อเจ้ากรรมนายเวรดีที่สุดไม่มีเจ้ากรรมนายเวรที่มึงพูดถึงไม่มี อาจารย์ไม่ลองทำตุ๊กตาขายกูขายหมดไปแล้วจ้า กูขายหมดไปแล้วมึงไปอยู่ไหนมา คนเราไม่มีเจ้ากรรมนายเวรหรอครับไม่มี เจ้ากรรมนายเวรในความหมายของมึงหมายความว่าอะไร ผู้ดลบันดาลให้มึงล่มจมไม่มี อันนี้ไม่มี ผู้กลั่นแกล้งให้มึงเจ็บป่วยได้ไข้ไม่มี สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม มึงกระทำกรรมใดไว้มึงต้องรับผลของการกระทำนั้น อาจารย์ทำพวงกุญแจขายหน่อยครับกูทำขายจนหมดไปแล้วจ้ะ อย่าลืมซื้อของในตะกร้านะทุกคน จะบวชเป็นเรื่องยากมากเลยหรือเปล่าครับก็ไม่ได้เป็นเรื่องยาก มีลูกเองการรับมาเลี้ยงแบบไหนจะดีกว่ากันคะ มีลูกของมึงเองมันก็ต้องดีกว่าสิก็มันลูกมึงไม่ใช่ลูกคนอื่น คนติดยาขาดสติทำร้ายพ่อแม่ถือว่ามีเจตนาครบไหมมีเจตนาครบจ้ะ แล้วอาจารย์จะบวชเมื่อไหร่ครับ ก็พร้อมเมื่อไหร่ก็บวชเมื่อนั้น ครูบาอาจารย์สายวิปัสสนากรรมฐานที่อาจารย์เบียร์ศรัทธามีพระอาจารย์ท่านไหนบ้างครับ ก็หลายท่านอยู่ หลวงพ่ออินทวายหลวงพ่อกันหา หลวงพ่อปาโมท พระอาจารย์สุชาติ หลวงพ่อ อูเยอะหลวงตาสินทรัพย์ หลวงพระอาจารย์สมทบ อูเยอะ กูไล่ชื่อไม่จบไม่ง่ายอ่ะเยอะ ทำไมปาราชิกห้ามกลับไปบวชอีกก็เพราะว่าขาดจากความเป็นพระไปแล้ว ตาลยอดด้วนแล้วคุณธรรมจริยธรรมไม่เกิดขึ้นอีกแล้วบวชพระไม่ขึ้นอีกแล้ว พรหมวิหารสี่อยู่ครบแต่ศีลห้าไม่ครบ ไม่จริงอะ ถ้าพรหมวิหารสี่มึงครบศีลห้ามึงต้องครบเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ที่พรหมวิหารสี่มึงครบและศีลห้าจะไม่ครบ การบวชเป็นเรื่องยากมากเลยครับการติดอาจารย์ติดอะไรอยู่ครับติดคดีไง บวชไม่ได้ยากเลยแต่มาอยู่ที่ว่ามึงพร้อมบวชหรือเปล่า มีปัญหาอะไรอยู่ไหม ถ้ามีปัญหาอยู่ก็บวชไม่ได้ไงไม่ได้ยาก ก็ถ้าอะไรยังไม่พร้อมไปบวชเพราะความไม่พร้อมมันก็ไม่สมบูรณ์บริบูรณ์ ก็เกิดความกังวากังวลติดนู่นติดนี่สุดท้ายไปบวชก็ภาวนาไม่ได้ ติดขัดเต็มไปหมดแล้วจะบวชยังไง คนเราควรบวชเมื่อพร้อมไม่พร้อมไม่ควรบวช แค่นั้นเองง่ายๆ แล้วไม่ควรไปบังคับใครบวช เขามีความศรัทธาถึงเวลาแก่การบวชเดี๋ยวเขาบวชของเขาเอง ไม่ต้องไปบังคับเขา อย่าไปทำตามประเพณีปู่ย่าตายายทำตามๆกันมาอย่าไปบังคับใครบวชเพราะบังคับเขาว่าต้อง ตอบแทนบุญคุณ อย่าไปบังคับเขาบวชเพราะเขาเคยลั่นสัจจาวาจาไว้เดี๋ยวถึงเวลาเขาจะไปบวชด้วยตัวเขาเองไม่ต้องไปสารแหน่เรื่องเขา เขาพร้อมเดี๋ยวเขาไปบวชเอง มึงไม่มีสิทธิ์แค่นั้นเลยจบง่ายๆสิทธิ์ในการบวชเป็นของผู้บวชไม่เป็นสิทธิหน้าที่ของใครดังนั้นมึงไม่ต้องไปสารแหน่เรื่องการบวชของเขา ปล่อยให้เป็นบริบทของเขาเขารู้ว่าเวลาไหนควรบวช เวลาไหนยังไม่พร้อมที่จะบวชเขารู้ตัวเขาเอง โอเคเนาะไม่ต้องสารแหน่ พูดง่ายๆคือไม่ต้องเสือก คดีเกี่ยวกับเรื่องหนี้หรือเปล่าครับตอนนี้ยังไม่ใช้ไม่ครบหรอครับไม่ต้องเสือก จบนะไม่ต้องฟังปากกูอีกทีจ้ะไม่ต้องเสือก ไม่ต้องสารแหน จะเรื่องอะไร ก็คือคดี จะคดีอะไรกูไม่จำเป็นต้องมาเล่าให้มึงฟังว่าคดีอะไร จบนะ เดี๋ยวถึงเวลากูเคลียร์คดีจบกูจะไปบวชของกูเอง มันเรื่องของกูไม่ใช่เรื่องของมึงไม่ต้องเสือกจบนะโอเคจ้ะ แล้วพระที่บวชเป็นปาราชิกแล้วบวชเป็นเณรได้ไหม ก็บวชได้อะนะ โสดาบันถ้าเราตั้งใจปฏิบัติจะสำเร็จในชาตินี้เลยไหมครับ ก็ถ้าเราตั้งใจก็สำเร็จได้ อยู่ที่อินทรีย์บารมี ใครอย่าไปปิดกั้นมันนะ คนที่กูคุยด้วยแอดมิน อย่าไปปิดกั้นมันนะ ไม่ต้องยุ่ง เป็นเรื่องระหว่างกูกับมันอย่าไปยุ่ง อย่าลืมซื้อของในตะกร้านะจ๊ะ น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำจ้าสับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งหมูทอดแดดเดียวทอดเรียบร้อยแล้วพร้อมรับประทานกดในตะกร้าได้เลยจ้า แต่ติดตรงเป็น LGBT จะรับอุ้มบุญกฎหมายเขาก็ไม่ให้หรือควรปลงเรื่องนี้ไม่มีลูกอย่าไปสรรหาภาระมาเลี้ยงเลยกว่ากูว่าเอาตัวมึงให้ดีก่อน อย่าไปเอาคนอื่นมาเป็นภาระในชีวิตมึงเลย การมีลูกเป็นทุกข์ อย่าไปสรรหาความทุกข์มาเกี่ยวข้องกับชีวิตมึงเลยเชื่อกูเถอะ ปล่อยวางเรื่องนี้ไปเถอะ การมีลูกมันเป็นบ่วงผูกรั้งชีวิตมึงก็ไม่ได้มีความสุขอะไรนักหนา แฟนฝันเห็นชายแก่ จะมาเอาลูกเขาไปอ๋อไม่มีใครมาเอาหรอกจ้ะมันก็นอนอยู่ที่บ้านมึงเหมือนเดิมนั่นแหละ อย่าไปกังวลมาแค่ฝัน ถ้าแฟนมึงฝันเห็นว่าธานอสจะมาเอาลูกมึงไปอยู่ดาวอื่นมึงก็จะเชื่อเหรอ อ่ะตอบกูหน่อย มันตลกมึงมันเพ้อเจ้อมันก็แค่ฝันอย่าไปเพ้อเจ้อ ถ้าเรามีพระเครื่องเราอยากปล่อยเช่าจะเหมาะไหมได้หมดเลยขายเอาเงินมากลับมามึงเสียเงินไปแล้วกลับมาได้ พระโพธิสัตว์มีคำสอนไหมครับหรือเราควรฟังคำพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์ไม่มีคำสอน คำสอนที่ถูกต้องมีเฉพาะพระพุทธเจ้าเท่านั้นและผู้ที่รู้ตามพระพุทธเจ้าเท่านั้นที่เหลือคิดเองไม่ได้ โพธิสัตว์ยังไม่ตรัสรู้ธรรมจึงไม่มีธรรมะเป็นของตน ธรรมพระพุทธเจ้าดีที่สุดใช่ไหมครับจะว่าอย่างนั้นก็ใช่ ถ้าการฆ่าสัตว์มันบาปแล้วการตัดต้นไม้บาปไหมไม่บาปจ้ะ ผมฝันว่าโดนฝูงผีปอบจกไส้แล้วผมก็จัดไฟ ด้วยจิตเผารวมๆฝัน ช่วงปีใหม่จะมีแก้วขายไหมครับไม่มีแล้วจ้ะ แก้วหมดแค่นี้จะไม่ผลิตเพิ่มแล้ว โสดาบันจำเป็นไหมคะที่ต้องเกิดเป็นคนรวยไม่จำเป็นจ้ะ อาจารย์ขายกระโถนแล้วเหรอคะ ใช่ มีวิธีรู้ลมหายใจอย่างเดียวไหมครับ ผมต้องบังคับตลอดไม่งั้นมันไม่หายใจ ก็ต้องฝึก ไม่มีวิธีฝึกรู้อย่างเดียวหายใจให้สบายๆอย่าไปบังคับ สั่งซื้อปลาให้แม่ค้าฆ่าเราบาปมากกว่าแม่ค้าหรือเปล่าครับ อ๋อไม่อะบาปเหมือนกันแหละพอๆกัน อีกคนสั่งก็ไปเป็นสัตว์นรกอีกคนฆ่าก็เป็นสัตว์เดรัจฉาน อีกคนยินดีกับการฆ่าก็ไปเกิดเป็นเปรต นั่นแหละไปตามลำดับเลย แก้วจะเหลือถึงโปร99ไหมไม่แน่ใจจ้ะ ตอบไม่ได้ อันนี้ตอบไม่ได้ แล้วแต่ คนที่ป่วนน่ะ กูเตือนมึงครั้งสุดท้ายนะ พวกที่ชอบพิมพ์ป่วนกูเตือนครั้งสุดท้าย ถ้ามึงป่วนอีกกูเป้ว เตือนแล้วนะ เพราะฉะนั้นจะป่วนช่วยกรุณาไปป่วนที่อื่น ถ้ามีคนปากเสียใส่หู ถ้ามีคนปากเสียใส่เรา ใส่หู ใส่เรา หนูซื้อแก้วอาจารย์ไปตีปากมันได้ไหมครับ ก็แล้วแต่มึงมึงก็ติดคุกติดตารางไปแค่นั้นเองข้อหาทำร้ายร่างกาย มึงจะทำอะไรก็ได้ทำได้หมดแหละแต่อย่าลืมรับผลของการกระทำแค่นั้นเลย